หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พบกับ Channel คำสิง Family นะคะ
นะคะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็มาเที่ยวระยองนะคะ มาทะเลเขาบอกว่าทะเลที่นี่มีอะไรนะสุนทรภู่ผีเสื้อสมุทรนะคะ แล้วก็จะไปดูกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเที่ยวทะเลเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาค่ายลูกเสือกันนะครับที่จังหวัดระยองเขาบอกว่ามันหลอนมากอยากจะไปดูที่ว่าวิญ
โบ๊ทก็ไปเองค่ายลูกเสือโบ๊ทไปเอง
วิญญาณมันจะหลอนหรือเปล่าวิญญาณมันอ่ะเอออยากเจอเออ
โอเค ตอนนี้เราหาที่นั่งก่อนจะบอกว่าทะเลที่นี่ลมแรงและคลื่นแรงมากนะคะ โอ้โห คือแบบตัวปลิวผมปลิวอะไรทุกอย่างปลิวหมด ของ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้บ้า
มันไม่เห็นเสียวเลย สนุกออก
บอส ใครบอกให้แกว่งตรงเชือกวะทำไมไม่ผลักข้างหลัง พอแล้ว หยุด หยุด หยุดก่อน หยุดหยุด
ทำไมอ่ะ
หยุด หยุด โอ้โห ผม โห
ไหนอะไม่เห็นเสียวเลย
โอ้
ไม่เห็นเสียวเลย
โอ้โห คนปัดเป๋ค่ะวันนี้ แต่อันนี้ใช่หาดแม่จริง
ที่นี่ลมแรงมากเลย
ไม่ใช่มึงนี่ ผมฉัน โบ๊ททำอะไรอ่ะโบ๊ทยืนมองน้ำอ่ะ โบ๊ทถ่ายรูป โบ๊ทยืนก่อน นี่คือทะเลที่เรามานะคะ เรายังไม่เจอสุนทรภู่เลยแต่อย่างใด แต่เราเจอคุณสมรักคำสิง <laughs> เดินอยู่ริมทะเล กำลังกำลังหาหอยหาปูอยู่พ่อ หากุ้งหาหอยหาปูริมทะเลอยู่
ไม่ใช่พอดี สัญญาณพ่อพอดีคลื่นทะเลมันแรงสัญญาณพ่อขาดหายเดินหาคลื่นอยู่
อ๋อคือแบบโทรออกไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอสัญญาณไม่ดี
หรือว่า ใช่หรือว่าโทรศัพท์พ่อเสียก็ไม่รู้เดี๋ยวไปซื้อใหม่ดีกว่า
ผมว่าไม่ต้องซื้อ
คือโบ๊ทกับเบสใช้เครือข่ายของ TrueMove H อยู่ TrueMove H รู้จักไหม TrueMove H ก็คือถ้าเกิดว่าพ่อเปิดเบอร์ใหม่ใช่ไหมแล้วพ่อก็เติมเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็จะโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายถ้าเกิดว่าพ่อเติมทุกเดือนใช่ป่ะเป็นตลอดทั้งปีเนี่ยพ่อก็จะโทรฟรีทุกเครือข่ายเลยตลอดทั้งปีเลยไม่อั้น
ใช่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 
เออ
อันนี้เบสพกมาต่างจังหวัดตลอดเลยเพราะว่าแบบเราจะได้แบบเวลาไม่มีสัญญาณอะไรก็จะได้เปลี่ยน
งั้นนี่พ่อขอเลยนะ
เดี๋ยวนี่ก็อันนี้ของเบสไงก็ก็เบสเอามา
เฮ้ยพ่อพ่อขอเดี๋ยวเบสไปซื้อใหม่พ่อไปแล้ว
เอ้า
ฉอยจัดเลยโอ้
เราจะไปหาสุนทรภู่ต่อนะคะแต่เหมือนเราจะมาผิดหาดอะทุกคน ไม่เจอ เราก็ขึ้นมาจากหาดแล้วเราก็เจอ ผีเสื้อสมุทรนะคะแต่เรายังไม่เจอพระอภัยมณี และมีพระอภัยมณีกับอะไรสุนทรภู่เหรอใช่ไหมแล้วก็เราต้องคิดว่าเราต้องเปลี่ยนหาดเพราะว่าเหมือนเราจะมาผิดนะคะทุกคน
ดีดีซ้อมไม่ดีเดี๋ยวพี่ไปดู
หาดนี้ไม่มีสุนทรภู่เราต้องเปลี่ยนพ่อเราต้องเปลี่ยนตอนนี้เลยเพราะว่านี่มีแต่อะไรไม่รู้
เออ เออไม่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสัญญาณอะไรขัดข้องเลยลูกไม่ได้โม้จริง
ไป
อืมงั้นบอสหยุด
ครู ฮัลโหล
ไปแล้ว
ดีดีมากเลยซ้อมดีๆเดี๋ยวไปดู
ไปไปก่อนตอนนี้ไปเปลี่ยนไปเราต้องไปหาสุนทรภู่ตอนนี้
เออดีดี
ถ้าเราได้ตังค์วันนี้อยู่หรือเปล่า
นี่นะทุกคนเราเจอแบบว่าเขาขายหอยแบบทุกบรรดาหอยเลยอะอยู่ข้างๆทางเขาอะเก็บจากแบบสดๆแล้วก็เอามาขายตรงข้างทาง
โอ้โหจริงปะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ขายของนะครับอันนี้พูดตามสิ่งที่เห็นครับผมนี่รีวิวเขาเรียกรีวิว
ตรงนั้นเหรอพ่อ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายแต่เราจะไปซื้อตอนเนี้ย
กินนี่ได้ไหม
อุ้ยแล้วนี่มันมันยังดิ้นอยู่เลย
ร้านร้านเลยทำกินนี่เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาเรียกท่าอะไรพี่
ท่าเรือเก้ายอด
เก้ายอดนะครับประมงชาวประมงใช่ไหม
อุ้ย โบทจับ
ชาวประมงนี่หาปลามาปุ๊บกุ้งหอยปูปลาก็ขึ้นปั๊บก็มาพักที่นี่ครับวันนี้เรามากินที่ท่าเรือเลยนะครับสดๆเออริมริมเลยนี่ขึ้น
เออกินริมริมทะเลเลยอะ
ขึ้นมาแล้วก็เอามาตรงนี้ตามร้านค้าเนี่ยก็มาซื้อตรงนี้ครับแล้วก็สู่ร้านอาหารวันนี้เรามาดักกินสดๆเลย นี่
อันนี้กี่ชั่วโมงคะถึงได้เยอะขนาดนี้
ไปวางไว้สองคืน
สอง
วางไว้สองคืนอ่าสองคืน
สองคืน
อ่าหอยเนี่ยเตรียมหอยนางรมไปชุดหนึ่งด้วยพี่
หอยใหญ่หอยใหญ่
นี่หอยสัง
อ่านอ่านดูหอยนี่ดิ
นี่นี่นี่เรียกหอยนะหอยสังป่ะ นี่หอยสังทองเคยเห็นไหม ยังเพิ่งขึ้นมา
มันยังไม่ตาย
กินอะไรก็ได้ครับขอให้ได้กินตอนนี้หิว
เอ้ยรถจับได้ไหมอ่ะ
ไม่กล้าจับดิไม่กล้าจับเลย
นี่คือสั่งนี้ก็อ่านึ่งนึ่งได้อะไรอ่ะ
คือมันยังมีชีวิตอยู่
แล้วเอา
อยู่ในช่วง พาชิมโดยคุณสมรัก
เบสเบส
ฮะ
โต๊ะอาหารไม่มีนะมีไม้อ่อน
ได้ได้ได้
อ่านั่งนั่งรอเลย เออรอ
นั่งม้าหินอ่อน
โลเท่าไหร่อะคะ
พ่อจับเป็นหรือเปล่า
จับตรงนี้ไหม โบ๊ทโบ๊ทดูนี่เต๊ะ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 
ต้องถ่ายถ่ายแอป
กูหนีบ เข้าใจไหม
เอ้ย
ได้สองพ่อไง
ติ๊กจ่ายแป๊บนึง
ว่าจะถ่ายไหมแอป TikTok
เขาเขาเขานัดกันถ่ายแอด TikTok กันอยู่แล้วเขาเตรียมเตรียมการแสดง
เอาถ่ายไว้ตรงพ่อหน่อย
นี่นะคะเป็นครั้งแรกที่เบสมากินแบบว่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้คือนะถ่ายนะ
แม่ปูปู
แล้วเราก็หันแผนกล้องไปว่าแบบเราอยู่ติดกับ ประมง จะบอกว่าตัวใหญ่
เห็นอลูมิเนียม
สดสด
มาก
หรือว่าหรือน้ำลายไม่รู้
ดูหอยนางรมนะฮะ
เนี่ยตัวใหญ่ปะ
มันมันคาวอย่างนี้
ถือว่าใหญ่นะใหญ่กว่าในกรุงเทพอีก
ได้ สดสดขึ้น
นะเดี๋ยวนะ
มันสดสดมันเป็นอย่างนี้แหละลูก
จากทะเลเลย
แต่ว่ามันจะหวานเพราะสดสด
สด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 จะต่างกันยังไงคะอืม
หวานมาก หวาน
มันหวาน เพราะว่ามันสด
ไม่ดีหรอ
มันสดมันหวาน
อ่า
อืม มันจะอร่อย
ไม่ดี
ตัวตัวนี้มันหนีบจมูกพ่อตัวเนี้ย
หนีบจมูก
อืม
acting ทั้งนั้น
เจ๊ เจ๊ เนี่ย
ล่าสุดเรียกเจ
มาสอนวิธีแกะให้หน่อยครับ มาสอนวิธีแกะให้หน่อย
อะไรที่แกะให้เบนนี่คืออะไรปุ๊บเหรอ
มั่ว
ไม่แกะเป็น
แกะเนี่ยงัดเอาเอาขาออกแล้วใช่ไหม งัดงัดตรงไหน
นี่ไงสาธิตให้ดูตัวหนึ่งได้ไหมคะ
แกะงัดกระดองเลยงัดกระดองเลย
อันนี้ อันนี้ก็อันนี้เลยแล้วก็แกะนี้ออก
อ๋อ
แล้วแบะครึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่า
อ๋อ
เนี่ยครับ
หนังย่างอ๋อหนังย่างอ๋อ
ถ้าเราจะ เราจะกินกุนเชียงก็ แกะอันนี้เลยครับ
แบ่งครึ่ง
นี่กินกุนเชียงได้เลยครับ
พ่อทำไมแบะไม่ออกวะ
อ๋อ เอาเบียร์ได้ปะ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไข่ ไข่กับจู
พาลูกชายไปโชว์ตัวที่เซ็นทรัล
นี่ไข่กับจู
ไปเนี่ย มา
แกะไม่เป็นกันเหรอ
แล้ว เราจะกิน
เออ
แกเป็นเหรอ
หนู
กุนเชียงเราก็
แต่จริง
เซียนมาก
แกะตรงนี้
เอาเอาแล้วจะถือกล้องทำไมล่ะตากล้องเซียนก็ถ่ายแกะฉันกินซิ
กินดิ
มันง่ายมาก พูดจริงๆว่า
อ๋อ
ยาคูชอบกินอาหารทะเล
ๆบ้านเราอะคือสาเหตุเลยจริงๆอะเป็นเป็นเป็นครอบครัวที่ชอบกินปูแต่ว่าแกะไม่เป็นกันทั้งบ้าน
แกะยากกินยาก
ก็คือเราเนี่ยคงไปที่เอ่อทะเลสุนทรภู่ไม่ทันนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ไกลมากจากที่เราอยู่ เรา search ดูแล้วนะคะ เราก็เลยจะพาโบ๊ทไปทำงานก่อนนะคะ ที่เซ็นเซ็นทรัลระยองนะคะ
เบส เน็ตเน็ตพ่อไม่ดีเลยลูก ดูมวยก็ไม่ได้
พ่อจะดูมวยเหรอ
ใช่
นี่พ่อพ่อใช้ True Move H แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
พ่อโหลดแอปนี้ นี่ True ไอ ดี แอปนี้
True ไอ ดี
ใช่ True ไอ ดี แอปนี้ ก็คือพ่อโหลดปุ๊บใช่ไหม พ่อเปิดเบอร์ใหม่ พ่อโหลดปุ๊บเนี่ย
อ่า
พ่อก็ไม่ต้องเติมเงินเลย พ่อโหลดแอปนี้พ่อรับเน็ตฟรีวันละสองจิก เดือนหนึ่งพ่อก็ได้หกสิบจิกเลย
อื
อืมพ่อจะดูหนังฟังเพลงอะไรก็ดูได้ผ่าน
ม
True ไอ ดี เลย
เออเหรอ
ง่ายๆ ใช่ก็คือดูในแอปนี้ได้เลยเนี่ย เห็นป่ะมันก็จะขึ้นมาเลยว่า
แล้ว
มีมีทีวี movie sport อะไรเงี้ย มีให้เราเลือกเนี่ย
อ๋ออ้าว
movie sport นี่อันนี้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 ก็ได้เนี่ย อันนี้คือเป็นซิม เป็นซิมของ True Move S อันนี้ซิมนี้นะพ่อสำหรับพ่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าพ่อเปลี่ยนมาใช้ซิมนี้นะ พ่อก็จะได้รับเน็ตฟรีแปดจิกแปดจิกก็คือง่ายๆค่ะ ก็คือเข้าไปที่ True ไอ ดี นะคะ ก็จะไปกดกดรับได้เลยสี่จิกนะคะ แล้วก็ True Money Wallet นะคะ กดรับได้อีกสี่จิก รวมทั้งหมดก็เป็นแปดจิกนะคะสำหรับคนที่
โอ้โห
เปิดซิมใหม่เข้าไปปุ๊บ คุณก็จะได้รับสิทธิ์นั้นเลยทันทีได้แค่ครั้งเดียวนะคะทุกคนอ่ะเนี่ยพ่อเอา
เอาไปทำให้พ่อที่พ่อขับรถอยู่
อ่ะพ่อก็ต้องเอาอันนี้เปลี่ยนซิม
ทำเลยทำให้ดี
แบบนี้ก็เป็นแบบเติมเงินนะคะ โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะคะ เพียงแค่เติมเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อเดือนก็จะโทรฟรีไม่อั้นตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือซิมตัวนี้นะคะ คุณก็กดเข้าไปเลยค่ะที่ True ไอ ดี นะคะ รับสี่จิกนะคะ แล้วก็ True Money Wallet นะคะ อีกสี่จิกก็จะรับทั้งหมดนะคะแปดจิก เป็นสิทธิ์แรกนะคะสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ และสำหรับใครที่ใช้ True อยู่แล้วที่อยากจะดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดรับ เน็ตได้เลยนะคะสองจิกวันละสองจิกนะ เดือนหนึ่งก็จะได้หกสิบจิกเลยนะคะที่ True ไอ ดี อย่าลืมนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย หรือว่าจะเป็น True Shop ทุกสาขานะคะ ในห้างหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถเดินเข้าไปซื้อได้เลยแบบนี้นะ บอกเขาว่าซิมเติมเงิน True Move H นะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นทั้งหมดนะคะ หมดเขตวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รีบไปค่ะ รีบไป
เรียนแบบลูก
ผิดท่าเขาให้นั่งอีกท่านึง นี่นะคะเราก็มาตลาดเกาะลอยนะคะ เป็นตลาดตลาดน้ำตลาดย้อนยุคอะไรทำนองนี้นะคะ อยู่ที่ระยองก็เป็นที่สุดท้ายแล้วแหละค่ะ ที่เราจะมาเที่ยวกันนะคะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องเอะใจเราถ่ายวันเดียวค่ะ แต่ไปเปลี่ยนชุดเฉยๆ
สองถุงครับยี่สิบขอบคุณตากล้องไปเอากับพี่เบียร์คืน เอาขอสองถุงครับ
โหให้อย่างนี้วันนี้จะเสร็จไหมโบ๊ทให้เยอะๆไปเลย ให้ได้ที่ให้เยอะๆไปเลย
โบ๊ทจะให้ตากล้องพี่อันนะครับ มาถ่ายโบ๊ทโบ๊ทจะขี่หรือโบ๊ทเลี้ยง
ไม่เอากลัว
โอ้ไม่ต้องกลัว จะไปกลัว
ทำไมทำไมอยากขี่อ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นพาพี่เบียร์ไปขี่ เจอแต่ตัวเงินตัวทอง แต่ว่าก็อยากขี่อีก
หรอ
อะไรนะ เป็ดเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถีบ
ถีบเรือปะ
เรือ
ถีบเป็ดเหรอ ถีบเรือ
ถีบเรือเป็ด
เออ ถีบอะไรสักอย่างนะคะ ที่เคยเล่นที่สวนสัตว์นะคะ แต่วันนี้เรามาเล่นที่ระยอง เพราะว่าโบ๊ทอยากเล่นไง แต่เบสก็ต้องทำหน้าที่นั้นนะ
เบสไปนั่งก่อนเลย เราต้องปั่น
ปลาที่นี่ตัวใหญ่มาก ก็คือถ้าตกไปก็ไม่ต้องถาม
หน้าขวา หน้าขวา
ถอยหลังก่อนดิ
ถอยหลังยังไงอ่ะ
ดันดันไว้เปล่า ตามแบบนั้นป่ะ โอ๊ยไม่ปั่นให้ฉันปั่นคนเดียวเลี้ยวนี่เลี้ยว เลี้ยวมันจะชนปลา
โดนใครโดนตากล้อง
ไม่เอาไป
เบสมันไปใต้มันไปใต้เรือมาแล้วน่ะ
ว่ามันแกล้งอ่ะ นี่ค่ะ เรามาซื้อของฝากกันนะคะ ช่วยเรื่องหน่อยดิ มีกี่อัน
อันนี้
อันนี้อร่อยมากเลยนะ
ใช่อันนี้ก็อร่อย
มีสองอันนะสองอันนะกะละแมอร่อยไหม
กาละแม
สีเขียวอร่อย
กะละแมตัวดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ใครขัดใจยังไงก็โดนอ๋อก็กะละแม พิธีกรช่องสามเหรอแหมเออ ไม่เล่นก็ได้ ตอนนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะระยอง บ๊ายบาย